โหรภิญโญทำนายดวงทักษิณตกภพมรณะ กลับไทยไม่ค่อยดี มีแต่อุปสรรค ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ อาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ทำนายดวงทักษิณชินวัตร กลับประเทศ ระบุดาวพฤหัสบดีจะให้โทษไม่ดีกับดวง จะมีปัญหาเกิดการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วน มีอุปสรรคทั้งเรื่องกฎหมายและสุขภาพ ขณะที่ดวงสุเทพเทือกสุบรรณก็มีปัญหาคล้ายๆกัน จากกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมระบุว่าอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เก้านาฬิกา ณ ดอนเมือง จะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ และต่อมามีรายงานข่าว สำนักข่าวต่างประเทศอ้างอิง การให้สัมภาษณ์ของทักษิณชินวัตร อดีตนายกที่ช่วงหนึ่งระบุถึงวันที่จะเดินทางกลับประเทศไทย ว่ามีคนไปดูฤกษ์ยามให้ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เขาบอกว่าเป็นวันดี ตามที่ปรากฏเหตุการณ์ไปแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม อาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงเกณฑ์ฤกษ์ยามวันดังกล่าวนี้ในภาพรวมไว้ว่า สุริยคติการวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คศสองพันยี่สิบสาม จันทรคติการ ตรงกับวันอังคาร ขึ้นหกค่ำ เดือนเก้า ปีเถาะเบญจศกจุลศักราช หนึ่งสามแปดห้า ทิศที่เป็นมงคลคือทิศตะวันตก ทิศอัปมงคลคือทิศตะวันออก สีประจำวันคือสีชมพู สีสิริมงคลคือสีเหลือง สีน้ำตาล สีอัปมงคลคือสีขาว สีงาช้าง ราศีที่ดาวสีสถิตคือราศีเมษ ราศีที่ดาวกาลีสถิตคือราศีตุล ซึ่งในวันนี้ช่วงเวลา ศูนย์นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ห้ามทำการมงคล อย่างไรก็ตามสำหรับช่วงเวลา สองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ดาวจันทร์เสวยสวาตินักษัตรฤกษ์ที่ สิบห้า ประกอบด้วยเทวีแห่งฤกษ์ เทวีหมายถึงสตรีผู้มีฐานะและตำแหน่งสูง ขณะที่ช่วงเวลา ศูนย์นาฬิกาถึง สองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีดาวจันทร์เสวยจิตรานักษัตรฤกษ์ที่ สิบสี่ ประกอบด้วยเวสิโยแห่งฤกษ์ หรือเทสาตรีแห่งฤกษ์ เทสาตรีแปลว่าข้ามถิ่น หมายถึงฤกษ์พ่อค้าข้ามถิ่น สำหรับดวงชะตากำเนิดของทักษิณชินวัตร ทางนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ เคยชี้ไว้ว่า เกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพั พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เวลาประมาณเที่ยง วันเกิดตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า ปีฉลู ดาวประจำตัวคือดาวพุธ โดยลัคนาอยู่ราศีกัน เสวยเทสาตรีฤกษ์ ที่หมายถึงพ่อค้าข้ามถิ่น ซึ่งในส่วนของวันเกิดนั้นเกิดวันอังคาร และหากดูกันที่ดวงภาพรวม วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เมื่อเทียบเคียงกับกรณีของทักษิณ ก็นับว่ามีประเด็นเด่นๆที่น่าจับตา กล่าวคือ อังคารทับวันเกิด ต้องระวังของร้อนและของแหลมคม ต้องออกแรงมากกว่าปกติ ต้องปรับความเข้าใจกับคนรอบข้างให้ดี แต่กระนั้นก็จะมีความดีความชอบ โชคดีได้ลาภ และการเจรจาจะประสบความสำเร็จ จะมีการเดินทาง ถ้ากลับมาประเทศไทยช่วงนี้ ยังไงก็ไม่ดีเหมือนที่ได้เคยทำนายไว้แล้ว เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพที่แปดของดวงชะตากำเนิด คือภพมรณะ ซึ่งแปลว่าพลัดพราก แปรสภาพเปลี่ยนแปลง สรุปคือดาวพฤหัสบดีจะให้โทษไม่ดีกับดวงทักษิณ จะมีปัญหาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับหุ้นส่วนหรือคู่สัญญา อีกทั้งยังมีจุดสำคัญอีกจุด คือดาวเสาร์ที่เล็งดาวเสาร์เดิม และยังเล็งดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูเก่า เพราะฉะนั้นเรื่องเก่าๆ หรือสิ่งที่เคยทำไว้แต่เดิม จะเป็นอุปสรรคปัญหา เกิดความทุกข์ระทม มีปัญหาเรื่องกฎหมาย และระวังสุขภาพ โรคเก่าจะกำเริบ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้อาจารย์ภิญโญเคยทำนายดวงชะตาทักษิณชินวัตรตั้งแต่ตอนที่มีกระแสว่าจะกลับประเทศไทยช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยอาจารย์ภิญโญให้สัมภาษณ์ไว้ว่าช่วงต้นเดือนสิงหาคม หกหก มีเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์ที่สำคัญที่น่าจับตาคือพระราหู เนื่องจากราหูอยู่บนท้องฟ้าตรงราศีเมษกลุ่มดาวพฤหัสบดี และในดวงกำเนิดของทักษิณ ราหูสถิตตรงราศีมีน ขณะที่ในดวงเมือง ราหูอยู่ตรงราศีมีน ในดวงพระฤกษ์ของเสาหลักเมืองก็อยู่ในราศีมีนและอีกหน่อยพระราหูจะย้ายราศีจากเมษเข้าสู่มีน ฉะนั้นราหูจะทับราหู หากย้อนดูปีที่ราหูทับราหู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สมัยรัฐบาลคุณทักษิณถูกยึดอำนาจ สิบเก้า กันยายน เมื่อพระราหูจะโคจรครบรอบ สิบแปด ปี ตามวัฏฏะราหูก็วันๆว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายซ้ำรอยเก่า อย่างรัฐประหาร ยึดอำนาจ หรือการเปลี่ยนแปลงการเมืองที่สำคัญสำคัญ เพราะราหูซ้ำวัตตะเดิมตรงราศีมีน ซึ่งก็สอดคล้องกับดวงคุณทักษิณและดวงเมือง ถ้าถามถึงดวงคุณทักษิณยังไม่ค่อยดี ต้องรอให้ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าราศีพฤษภก่อน สถานการณ์จึงจะปลอดโปร่งขึ้น เพราะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุ แปลว่าบ้านเก่าครอบครัวเก่า และยังเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ แปลว่าคู่ครอง ตอนนี้อยู่ในมรณะภพ ฉะนั้นก็จะยังพลัดพรากจากบ้านเก่า แม้ว่าจะวางแผนเตรียมรับมือกับเหตุการณ์หรือปัญหาต่างๆที่จะเกิดแล้วก็ตาม แต่ดวงยังไม่ค่อยจะดี กลับมาแล้วจะเกิดปัญหาและความวุ่นวายที่คาดไม่ถึง อย่างไรก็ดีช่วงต้นเดือนสิงหาคม ทักษิณก็ไม่ได้เดินทางกลับ เปลี่ยนแปลงหมายมาเป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกหก ส่วนดวงชะตาของสุเทพเทือกสุบรรณวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีการขึ้นศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตามที่ศาลกำหนดนัดฟังคำพิพากษาชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์คดีทุจริตโครงการก่อสร้างโรงพักทดแทน แฟลตตำรวจนั้น ทางอาจารย์พินโยทำนายว่าสุเทพเทือกสุบรรณเกิดวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เกิดเดือนเดียวกันและปีเดียวกันกับทักษิณชินวัตร โดยห่างกันแค่ สิบเก้า วัน เพราะฉะนั้นจึงจะมีจุดหรือเหตุการณ์คล้ายๆกัน ดวงของคุณสุเทพก็มีเสาเล็งเสา คือปัญหาจากเรื่องเก่าๆ จะทำให้เกิดโทษทุกข์ ทั้งกายและใจ หรือสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง และตามตำราโหรบ่งบอกว่าดวงชะตาทั้งสองคน คือคุณสุเทพและคุณทักษิณ ช่วงนี้ห้ามเดินทางไกลๆ จะเกิดปัญหาทับถม ผู้ใหญ่จะให้โทษ หรือถูกกฎหมายลงโทษ ทำนายโดย อาจารย์พินโยพงษ์เจริญ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ